อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ เราอยู่เกม Counterside เช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับเพื่อนๆ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการอัปเดต patch นะครับ ประจำวันที่ 22 ธันวาคมนะครับ ก็บอกเลยครับว่ามีตัวละคร rerun นะครับ เข้ามาเยอะเลย แล้วก็มี skin เซต Christmas เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปอ่าน notepad กันก่อนแล้วกันนะ นี่ครับตรงประกาศตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าจะปิดเซิร์ฟเวอร์ครับวันที่ 22 ธันวาคมนะครับ 7 โมงถึง 9 โมงนะครับ ประมาณ 120 นาทีนะ แล้วก็จะให้ของชดเชยครับเป็นคอร์สนะครับ 300ครับ แล้วก็อีเทเนียม 1,000 นะฮะ สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามามีอะไรบ้างนะครับ จะมีอีเวนต์ Christmas ครับ มีภารกิจอีเวนต์ Christmas นะ ก็เป็นอีเวนต์เลยนะครับ เข้ามาแล้วก็มีร้านค้าอีเวนต์ Christmas เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มอีเวนต์ท้าทายครับ เป็นโมดูลเสริมพลังนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มในเรื่องอีเวนต์ครับ ชมรมกระต่ายขาวนะครับ ชมรมกระต่ายขาวน่าจะเป็นอีเวนต์สั้นๆนะ ตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวไปเปิดเกาหลีให้ดูเช่นกันนะ แล้วก็จะมีภารกิจโครงการ Christmas Eve ครับ ต่อเนื่อง 3 สัปดาห์ อันนี้ก็ไม่ชัวร์ว่าคืออะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าเช็คอินเนี่ยจะมี login นะครับ 7 วันครับใน 14 วันครับ ก็จะแจกของเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็อันนี้ครับจะเป็นตัว SR Rerun นะครับ มีใครบ้างครับ มีเยอะเลยนะครับ ชิฟูยุครับ แล้วก็ซานาเอะนะครับ rerun เข้ามานะครับ แล้วก็มีอเล็กซ์นะครับ rerun นะครับ ตู้จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 5 มกราเลยนะครับ อเล็กเนี่ยได้ buff มาแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็เปิดหากันได้นะครับ แล้วก็มีเจนัสด้วยนะครับ rerun เข้ามานะครับ เจนัส จริงๆแล้วเนี่ยมีเวโรนิก้าด้วยนะ แต่ว่า banner ตรงอีเวนต์ตรงนี้มันไม่ขึ้นนะครับ เวโรนิก้านะ จริงๆก็มีด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ผ่านได้ 50 นะครับ ก็สามารถเปิดหาเวโรนิก้าได้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็น skin ครับเซตใหม่ครับ เป็น skin Christmas ครับ นี่ไปดูตรงนี้เลยละกันนี่ครับ skin Skin Christmas อันนี้มาอันนี้เนี่ยนี้ขอโทษครับอันนี้ครับ skin Christmas ครับ ก็จะมีซินเวีย แล้วก็มีน้องอเล็กซ์นะครับนี่น่ารักมากเลย แล้วก็ซอยุน แล้วก็เวโรนิก้าครับโอ้โหอันนี้สวยงามมากนะบอกเลยนะครับ แล้วก็มีฮันโซริมครับ และปิดท้ายด้วยจูชิยุนกับโมเน่นะ นี่ตัว skin เนี้ยผมทำคลิปไว้แล้วนะครับเดี๋ยวแปะไว้ใน description นะครับไปดูได้เลยนะครับ แต่ละตัวนี่บอกเลยครับว่า งานดีมากนะทุกคน งานดีจริงๆนะครับ โอเคถัดไปครับเป็นเรื่องของส่วนของร้านค้าแล้วนะ ก็จะมีแพ็กเกจชำระเงินครั้งแรกแพ็กเกจชำระเงินครั้งแรก2แพ็กเกจชำระเงินครั้งแรก3แล้วก็แพ็กเกจชำระเงินครั้งแรก4ครับแล้วก็แพ็กเกจชำระเงินครั้งแรก5นะครับ อันนี้เดี๋ยวพวกร้านค้าเนี่ยผมจะพาไปดูในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับแล้วก็มีแพ็กเกจซื้อซ้ำนะครับเป็นพวกห่อของขวัญแพ็กเกจการฝึก1ฝึก2แพ็กเกจการฝึก3นะครับแล้วก็แพ็กเกจ ทรัพยากร แล้วก็อันนี้ก็เป็นปกตินะเพิ่มแพ็กเกจครับรายสัปดาห์แพ็กเกจพิเศษเอเทเนียมแพ็กเกจสรรหารับสุดยอด5+1ครับเพิ่มเข้ามา แล้วก็ยังมีในส่วนของ ตัวตกแต่งห้องนะใครชอบตกแต่งห้องนะครับจะมีเซตตกแต่งภายในปาร์ตี้กระท่อมนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเซต Christmas นะครับก็เดี๋ยวพวก detail ร้านค้านะกับอีเวนต์ Christmas ครับ เดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกันเลยแล้วกันเนาะงั้นไปกันเลย เอาละครับเราก็มาที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีเรียบร้อยแล้วนะ อย่างแรกนะครับที่เราไปดูด้วยกันก็คือ login 7 วันกันก่อนเลยนะ login 7 วันนะครับนี่ครับของที่จะแจกเพื่อนๆนะครับ มีตามนี้เลยนะ ก็วันสุดท้ายจะได้เพชร500นะครับ แล้วก็จากนั้นครับไปดูกิจกรรม Christmas กันนะนี่ครับ กิจกรรม Christmas นะครับก็จะเป็นอีเวนต์เหมือนอีเวนต์ทั่วๆไปนะครับประมาณ14วัน นะครับสิ่งที่เราต้องเจอก็ไม่ค่อยมีอะไรยากมากมายนะครับแต่สุดท้ายระดับ hard จะเป็น Alex นะครับเลเวล100ก็ไม่ได้โหดอะไรเท่าไหร่ นะครับของรางวัลที่ให้แลก
풍선빵 부 터 미 사일까지 편의 점 아포칼립스에 어서 오세요.
ที่ไม่ควรพลาดนะ ก็จะเป็นพวกนี้ครับ เนี่ยพวก ตัวธีม Christmas นะครับ แล้วก็ซินเวียมีให้แลกเศษนะ นี่ครับแล้วก็เนี่ย ของอัพยานครับตั๋ว M พวกนี้ครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นของให้แลกครับแล้วก็มี ตั๋วสุ่ม SR ด้วยนะครับ5ใบ นะครับอย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับภารกิจนี้ นะแล้วก็ ตัวอีเวนต์ White Rabbit นะครับอาจจะเป็นอันนี้นะครับ น่าจะเป็นอันนี้นะเลเวลตัวอีเวนต์ White Rabbit นะครับคิดว่านะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูแล้วกันนะครับว่าใช่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็เล่นผ่านไปก็จบแล้ว นะครับ ทีนี้ถัดไปมันจะมีตัวอีเวนต์ Christmas นะครับ อันนี้จะเป็นอีเวนต์ของกิจกรรม Christmas นะครับ เป็น mission นะครับ อันนี้บอกเลยว่าของแจกดีมากนะ เนี่ยดูสิ ของแจกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นของกิจกรรม Christmas นะอีเวนต์นะครับ 14 วันนะครับ แล้วก็ทำแล้วก็ จะได้ของแลกมาตรงนี้นะ ตามนี้เลยนะครับ ถัดมาจะเป็น 3 สัปดาห์ครับ 3 สัปดาห์อีเวนต์นะครับของ Christmas นี่ครับก็จะเป็นแบ่งเป็นรายอาทิตย์นะ อาทิตย์แรกครับทำอะไรบ้างนะครับ ของรางวัลก็ตามนี้เลยนะ แล้วก็อาทิตย์ที่2เนี่ยจะปลดล็อกอีกทีหนึ่งสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็อาทิตย์สุดท้ายครับปลดล็อก ในสัปดาห์ที่3นะครับ ทำเสร็จทุกอย่างก็จะได้ตัวกรอบรูปมาครับ กรอบรูป Christmas มานะครับ ทีนี้อย่างสุดท้ายแล้วนะครับ มาดู ร้านค้ากันดีกว่า
풍선껌부터 미사일까지
นะครับ ร้านค้า
편의점 아포칼립스에 어서 오세요. <laughs>
เอาคร่าวๆแล้วกันนะ ก็จะเป็น skin นะครับ skin Christmas นะ ตามนี้เลยนะครับ ตัว skin Christmas เนี่ยผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ ก็ไปดูได้เลยนะครับ ว่าแต่ละตัวละครเนี่ย น่ารักแค่ไหนนะครับ โดนตกตัวไหนก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับ ทีนี้ร้าน จะมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ครับจะเป็นแพ็กเกจนี้ครับทุกคน ไล่เนี่ยซ้ายไปขวาเลยนะ อันนี้กล่องของขวัญนะครับ อันนี้ดีมากนะ ใช้เงินซื้อนะครับ 2022 นะครับ ก็ตามปีนะครับ ก็จะได้ของขวัญมากดสุ่มเล่นกันเลยนะครับ นี่ก็ซื้อเลยเห็นไหมมันถูกมากอะ่ะ ใช้แค่เงินซื้อนะ ก็เรียกว่าแจกแล้วกันนะครับสำหรับอันนี้ ถัดมาก็จะเป็นตัวแพ็กเกจแล้วนะครับ ใช้ 100 เหรียญเขียวนะ ก็ผมว่ามัน แลกมาก็คุ้มอยู่นะ มันก็ได้เพชรด้วยครับ150 ก็เหมือนเอาเหรียญเขียวไปแลกเพชรนั่นแหละ คล้ายๆกัน นะครับ นี่ก็จะมี 3 อัน 3 ใบนะ คือตั๋วของเกาหลีเนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบแล้วนะครับ จะไม่ใช่ตั๋ว M ที่แบบลงในทุกด่านแล้ว ก็จะเป็นตั๋วแบบนี้แล้วก็แยกตามด่านไปเลย นะครับ อันนี้ก็เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ มี 3 สี สุดท้ายก็ 499 ครับ ได้เพชร ได้อีเทอร์เนียมนะ ได้เงิน ได้ ใบฟ้านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันเนาะว่าถ้าใครมีเหรียญเขียวเหลือเยอะๆจะแลกเป็นเพชรเก็บไว้ก็ได้ นะครับ ก็หมดแล้วแหละนะ น่าจะไม่มีอะไร ส่วนอันสุดท้าย จะเป็นตกแต่งบ้าน อยู่ไหนเอ่ย ตกแต่งบ้าน นี่อันนี้ครับ น่าจะเป็นตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะ เป็นตัว บ้าน Christmas นะครับ เนี่ย ธีม Christmas ครับ เพิ่มขึ้นมา อันนี้มีลดราคาด้วยนะ เหลือ 3,266 เหรียญเขียวนะครับ ใครจะใช้เพชรซื้อก็ไปซื้อแยกเอาในนี้ กดตรงนี้แล้วมันจำไว้นะครับ Copy ไว้แล้วก็ไปซื้อแยกๆเอา นะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน นะ โอเค นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการอัปเดต patch นะครับประจำวันที่ 22 ธันวาคมนะครับ ก็สรุปอีกทีครับ มีตัว SR Rerun ครับ เยอะแยะเลยนะครับ ตัวที่น่าสนใจก็เวโรนิก้านะ น่าสนใจมากๆนะครับ ใครที่ไม่ผ่านได้ 50 ครับ ก็ควรมีติดไปก่อน เพราะว่า SEA ยังไม่มีตัวละครทางเลือกมากนักนะครับ ในการผ่านได้ชั้น 50 นะ แล้วก็มีของใหม่ก็คือ skin เซต Christmas นะครับ เพื่อนๆจับจองกันได้นะครับ โอเค งั้นคลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับทุกคน ก็ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม คิดเห็นอย่างไรกับ patch นี้นะครับ คอมเมนต์กันหน่อยครับ ใต้คลิปนะครับผม และพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
예전부터 인류를 위한다는 것처럼 대단한 대의나 신념 같은 건 없었어. 그저 부사령관님을 따랐을 뿐이지.